ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Car ช่องของคนรักเทคโนโลยีการบินและยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยมาตลอดเกือบสองทศวรรษ นั่นก็คือ Saab JAS สามสิบเก้า C Gripen รุ่นที่ไทยใช้งานอย่างเป็นทางการ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะยังคงเป็นกำลังหลักทางอากาศของไทยต่อไป ด้วยการอัปเกรดที่น่าสนใจรวมถึงแผนในอนาคตที่น่าจับตา เครื่องบินขับไล่ Gripen เป็นผลงานวิศวกรรมจากประเทศสวีเดน โดยบริษัท Saab ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่มีต้นทุนในการใช้งานต่ำ ซึ่งเหมาะกับประเทศที่ต้องการความคล่องตัวทางอากาศแต่ไม่ได้มีงบประมาณระดับมหาอำนาจ JAS ย่อมาจาก Jakt Attack Spaning ซึ่งในภาษาสวีเดนแปลว่าการโจมตีทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางอากาศ นั่นหมายความว่า Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่แบบมัลติบทบาทอย่างแท้จริง กองทัพอากาศไทยเริ่มจัดหาเครื่องบิน Gripen ตั้งแต่ปี สองพันแปด โดยเริ่มจากการจัดหา JAS สามสิบเก้า C และ D รวมทั้งระบบควบคุมและบังคับบัญชาร่วมกับเรดาร์ Saab Erieye ซึ่งติดตั้งบนเครื่องบิน Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ในชื่อระบบ Gripen Integrated Air Defense System หรือ จี ไอ เอ ดี เอส ซึ่งในเวลานั้นถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย ในการเปลี่ยนผ่านจากยุคเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ที่ใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี JAS สามสิบเก้า C เป็นรุ่นที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งสกัดกั้นทางอากาศโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือแม้แต่การลาดตระเวนตรวจการด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินเอง ด้วยเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ซึ่งเป็นเรดาร์ดอปเปลอร์แบบ pulse ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำ รวมถึงสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน นอกจากนี้ Gripen ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอ ริส ที และ พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ ซึ่งสามารถต่อสู้กับเครื่องบินของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรืออาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และระเบิดนำวิถีแบบ จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ที่ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ ความโดดเด่นของ Gripen ที่ทำให้ไทยเลือกใช้คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจจากสนามบินขนาดเล็กหรือถนนลาดยางได้ เพราะเครื่องบินมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและสามารถขึ้นลงได้ในระยะสั้นเพียง ห้าร้อย เมตร Gripen ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินแบบ Fly by Wire และระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลที่ล้ำสมัย ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินและอาวุธทั้งหมดได้อย่างแม่นยำจากจอแสดงผลในห้องนักบิน ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพอากาศไทยยังคงใช้ Gripen JAS สามสิบเก้า C และ D อย่างต่อเนื่องซึ่งได้ผ่านการปรับปรุงบางส่วนเพื่อให้ทันสมัยมากขึ้น ทั้งในด้านซอฟต์แวร์การรบการสื่อสารและการบูรณาการข้อมูลร่วมกับระบบของ NATO หรือพันธมิตรระหว่างประเทศรวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศในภูมิภาค Gripen ของไทยปฏิบัติงานที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งถือเป็นฝูงบินชั้นแนวหน้าที่มีภารกิจหลักในการป้องกันน่านฟ้าภาคใต้ รวมถึงการซ้อมรบระหว่างประเทศเช่นการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียหรือสิงคโปร์ผ่านการฝึกผสมผสานเช่นคอบราโกหรือพิทแบล็ก ในแง่ของต้นทุน Gripen เป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนการบินต่ำที่สุดในกลุ่มเครื่องบินขับไล่รุ่นเดียวกัน โดยเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายในการบินอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งต่ำกว่า เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter Typhoon อย่างเห็นได้ชัด และยังสามารถซ่อมบำรุงได้ภายในประเทศโดยอาศัยความร่วมมือกับบริษัทไทยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Saab นอกจากตัวเครื่องบินแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยยังได้รับการเสริมด้วยเรดาร์ Saab Giraffe และระบบควบคุมสั่งการอัตโนมัติ ซึ่งทำให้สามารถตรวจจับและวิเคราะห์ภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างครอบคลุม รวมถึงการปฏิบัติการร่วมกันระหว่าง Gripen กับเครื่องบินตรวจการทางอากาศ Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู เพื่อสร้างเครือข่ายการรบแบบ Network Centric Warfare ซึ่งเป็นแนวคิดการรบในอนาคต ในอนาคตไทยอาจพิจารณาการจัดหา Gripen รุ่นใหม่เช่น JAS สามสิบเก้า อี F หรือที่รู้จักกันในชื่อ Gripen เอ็น จี ซึ่งมีพลังขับเคลื่อนมากขึ้นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แต่ขึ้นอยู่กับงบประมาณและนโยบายความมั่นคงของชาติในช่วงปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป แต่ถึงอย่างไรในปี สองพันยี่สิบหก Gripen JAS สามสิบเก้า ซี ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของไทยที่มีความสามารถครบถ้วน ตอบโจทย์ทั้งการป้องกันประเทศความคุ้มค่า และการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ เสียงของ Gripen ที่ทะยานผ่านท้องฟ้าในภาคใต้ของไทย เป็นสัญลักษณ์ของขีดความสามารถทางอากาศที่ไทยมีไว้เพื่อป้องกันอธิปไตย และสร้างความมั่นคงให้กับภูมิภาคอาเซียน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Gripen ได้พิสูจน์ตัวเองผ่านการฝึกร่วมมากมาย รวมถึงการตอบสนองในภารกิจจริงเช่นการสกัดกั้นเครื่องบินที่บุกรุกน่านฟ้า การบินลาดตระเวนในช่วงวิกฤต หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ ด้วยการสำรวจพื้นที่ด้วยกล้องตรวจการความละเอียดสูง นักบินของกองทัพอากาศไทยหลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า Gripen เป็นเครื่องที่ขับง่ายคล่องตัวและตอบสนองได้รวดเร็วทั้งในพานกิจการสู้รบจริงและการฝึกซ้อมขั้นสูง และที่สำคัญระบบฝึกจำลอง Simulator ที่มาพร้อมกับเครื่องยังช่วยให้นักบินฝึกซ้อมได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการบินจริงทุกครั้ง Gripen ยังเป็นเครื่องบินที่เปิดกว้างต่อการปรับแต่งและเพิ่มเติมระบบต่างๆ ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถพัฒนาระบบเฉพาะทางของตัวเองเข้าไปในเครื่องบินได้โดยไม่ติดข้อจำกัดจากผู้ผลิตมากนัก ซึ่งเหมาะกับยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยที่ต้องการความเป็นอิสระด้านการป้องกันประเทศ และนี่คือภาพรวมของ Saab JAS สามสิบเก้า C Gripen ในบริบทของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องรบทางอากาศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ที่ผสานความคล่องตัวประสิทธิภาพและความมั่นคงทางอากาศได้อย่างลงตัว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจากช่อง The Car ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เทคโนโลยีและยานยนต์จากทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ